หันดมยังมุทัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมาเส โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะมัมหะโคมะยัง
ยะมัมหะโคมยัง
ภะคะวันตังสรณังคตา
ภะคะวันตังสรณังคตา
โยโนภะคะวาสัทธา
โยโนภะคะวาสัทธา
ยัสสะจะมะยัง
ยัสสะจะมะยัง
ภะคะวะโตธัมมังโรเจมะ
ภะคะวะโตธัมมังโรเจมะ
อโหสิโคโสภะคะวา
อโหสิโคโสภะคะวา
มัชฌิเมสุชนะปเดสุ
มัชฌิเมสุชนะปเดสุ
อริยเกสุมนุสเสสุ
อริยเกสุมนุสเสสุ
อุปันโนขัตติโยญาติยา
อุปันโนขัตติโยญาติยา
โคตโมโคเตนะ
โคตโมโคเตนะ
สักยปุตโตสักยกุลาปปชิโต
สักยปุตโตสักยกุลาปปชิโต
สเดวเกโลเกสมารเกสบรหมเก
สเดวเกโลเกสมารเกสบรหมเก
สัสสมณบรามณิยาปยายะ
สัสสมณบรามณิยาปจายะ
สเดวมนุสสายะ
สเดวมนุสสายะ
อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ
อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ
นิสสังสยังโคโสภะคะวา
นิสังสยังโคโสภะคะวา
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิดู
วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโรปุริสดัมมสารถิ
อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ
สัทธาเดวมนุสสานังพุทโธภะคะวา
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา
สวากขาโตโคปนะ
สวากขาโตโคปนะ
เตนะภะคะวะตาธัมโม
เตนะภะคะวะตาธัมโม
สันทิฏฐิโกอากาลิโก
สันทิฏฐิโกอากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปนะยิโก
เอหิปัสสิโกโอปนะยิโก
ปัจจตังเวดิตัพโบวิญญูหิ
ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิ
สุปฏิปันโนโคปนัสสะ
สุปฏิปันโนโคปนัสสะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะดิดังจตาริปุริสยุกานิอัฏฐปุริสปุคลา
ยะดิดังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา
อายังโคปนะทูโป
ยังโคปนะทูโป
ปฏิมาครัญจา
มาครัญจา
ตังภควันตังอุดิสสะ
ตังภะคะวันตังอุดิสสะ
กตาปฏิทาปิตา
กตาปฏิทาปิตา
ยาวะเดวะดัสเนนะ
ยาวะเดวทัสเนนะ
ตังภควันตังอนุสริตวา
ตังภะคะวันตังอนุสริตวา
ปัสสะทสังเวคะปฏิลาภายะ
ปัสสะสังเวคปฏิลาภายะ
มะยังโคเอตระหิ
อายังโคเอตระหิ
อิมังวิสาขปุณณมีกาลัง
อิมังวิสาขปุณณมีกาลัง
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ชาติสัมโพธินิพพานะ
ชาติสัมโพธินิพพานะ
กาลสัมมตังปัตตวา
กาลสัมมตังปัตตวา
อิมังทานังสัมปตา
อิมังทานังสัมปตา
อิเมดันตะดีปา
อิเมดันตดีปา
ทูปาดิสกการเรขเหตวา
ทูปาดิสการเรขเหตวา
อัตโนกายัง
อัตโนกายัง
สการะสการูปทานังกริตวา
สการูป ทานังกริตวา
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ยะถาพุเจคุเน
ยะถาพุเจคุเน
อนุสรันตา
อนุสรันตา
อิมังทูปัง
อิมังทูปัง
ปฏิมาครัญจา
ปฏิมาครัญจา
ติขตุงปดักขินังกริสามา
ติขตุงปดักขินังกริสา
ยะถากหิเตหิสกการเรหิ
ยะถากหิเตหิสการเร
ปูจังกุรุมานา
ปูจังกุรุมานา
สาธุโนพันเตภควา
สาธุโนพันเตภควา
สุจิระปรินิพพุโตปิ
สุจิระปรินิพพุโตปิ
ยาตเบหิคุเนหิ
ยาตเบหิคุเนหิ
อติตารัมมณตายะ
อติตารัมมณตายะ
ปัญญายมาโน
ปัญญายมาโน
อิเมอัมเหหิ
อิเมอัมเหหิ
ขหิเตสกการเร
หิเตสการเร
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ
อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ